สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ราศีเมษกันนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ราศีเมษ ราศีแห่งความจริงใจและน่าคบนะคะ ธาตุประจำราศีเป็นธาตุไฟค่ะ สถานที่ถูกโฉลกของราศีเมษที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับราศีเมษนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ในทุ่งเลี้ยงสัตว์ สถานที่วัตถุก่อสร้าง วัสดุก่อสร้างนะคะ ร้านค้าหรือเครื่องอะไร ร้านค้าขายอุปกรณ์ก่อสร้าง บริษัทรับเหมานะคะ ก่อสร้าง ไร่พริกนะคะ ตลาดรถ ยานพาหนะในช่วงนี้ หรือสถานี เอ่อ สถานที่นี้นะคะ เหมาะที่จะเป็นสถานที่ถูกโฉลกกับราศีเมษนะคะ ราศีเมษธาตุไฟเนาะ แนวโน้มความรักการงานการเงินในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วีคนี้คุณเป็นอย่างไรตามไพ่ยิปซีของแม่หมอนะคะ จากที่ดูไพ่แล้วนะคะ ช่วงนี้มีห้าเหรียญขึ้นมาตำแหน่งของเจ้าชะตา แล้วก็มีควีนถือเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญอยู่รอบตัว ช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีเหตุต้องใช้เงิน หรือขยันหาเงินนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้อง เอ่อ มีความต้องการใช้เงินก็ได้ รู้สึกว่าจะเด่นของเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีไฟมีแรงที่จะหาเงิน มีแรงที่จะทำงานนะคะ สร้างรายได้ขึ้นมา คุณพยายามที่จะหาช่องทางสร้างรายได้ คุณกำลังมุ่งมั่นที่จะ เหมือนกับขยับขยายนะคะ เหมือนกับขยับขยายการเงินของคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิม ที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เก่ง มีความ มีความมุ่งมั่น เพราะว่ามีเด็กถือเหรียญขึ้นมานะคะ คุณตั้งใจสร้างอนาคตของคุณ คุณเป็นคนที่ มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น อยากสร้างสิ่งใหม่ให้กับตัวเอง สร้างรากฐาน สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง มีเจ็ดไม้เท้าเข้ามานะคะ ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานก็เข้ามาหาคุณเช่นกัน แต่คุณเป็นคนที่ทุ่มเท และก็ตั้งใจทำ คุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปได้นะคะ ราศีเมษ ลัคนาเมษ คุณเป็นคนที่ขยันและแข็งแกร่งมาก ในเรื่องของการทำงาน คุณจะชนะนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จจากการทุ่มเทของคุณ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าช่วงนี้วีคนี้นะคะ คุณอาจจะมีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับการทำงาน การหาเงินของคุณ Wheel of Fortune สถานการณ์รอบตัวของคุณก็กำลังหมุนนะคะ ยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่ เขากำลังเหมือนกับเราต้องใช้พลังงานของเรา เราต้องใช้ความรู้ของเราเพื่อที่จะสร้างรายได้ สร้างเงิน สร้างฐานะครอบครัวของเรา สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงนี้คุณจะเด่นในเรื่องของการหาเงินมากกว่าค่ะ ในใจของคุณมีแรงบันดาลใจ มีแรงความมุ่งมั่น เพราะว่านี่คือจุดที่ The Star เข้ามาในจำนวนตำแหน่งของการแก้ไขปัญหาของอุปสรรคที่เจออยู่ ถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงาน การเงิน หรือความรัก ไพ่ The Star นะคะ เป็นจุดที่จะนำทางในการแก้ไขปัญหาให้กับคุณ คือความ คือความตั้งใจและแรงบันดาลใจที่คุณไม่ยอมท้อ คุณจะประสบความสำเร็จในอนาคต คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ ความตั้งใจของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จแน่นอน ขอให้คุณไม่ย่อท้อนะคะ เหมือนเป็นไพ่ The Star นี้ The Sun อยู่ตำแหน่งของจุดเป้าหมายของคุณ แน่นอน The Sun คุณมีไฟ มีกำลังใจ แต่ว่าในจุดของคุณณตอนนี้ คุณยังไม่แน่ใจว่าคุณจะดำเนินต่อไปอย่างไร เพราะว่ามันมีสี่ถ้วยเข้ามาพร้อมกับจัสติก ใจของคุณมีการพิจารณา มีการไตร่ตรองในความมั่นคงของตัวเอง คุณต้องการที่จะ เหมือนคุณกำลังพิจารณาความถูกต้องนะคะ ความถูกต้องดีหรือไม่ดี แล้วการสร้างอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร พลังงานของคุณข้างในมีเปี่ยมล้นที่จะค้นหาสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณ สี่ถ้วยช่วงนี้คุณอาจจะมีงานให้คุณ มีอะไรมากมายมาให้คุณ หรือว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คุณมีความรู้สึกว่ามันยังไม่พอดีกับคุณ คุณต้องการที่จะขยันมากกว่านี้ คุณพยายามที่จะไขว่คว้า หรือว่าตั้งใจอะไรให้มันดีมากกว่านี้นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ หรือว่าสิ่งความรู้สึกของคุณช่วงนี้คุณอาจจะต้องขยันนะคะ ทุ่มเทมากกว่าเดิม และตั้งใจมากกว่าเดิมค่ะ แล้ว The Star คือไฟที่อยู่ในในพลังของคุณนั้นจะทำให้คุณได้รับผลในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็มีสองดาบเข้ามาแน่นอนบางครั้งคุณยังไม่กล้าตัดสินใจบางเรื่อง บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่กล้าที่จะยังคิดไม่ออกยังลังเลในการเส้นทางที่คุณเดินอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ มันมีทางเดียวคือช่วงนี้การแก้ปัญหาของคุณก็คือขอให้คุณมุ่งมั่นขยันทำงาน แล้วก็ พยายามคิดเป็นพลังบวกเข้าไว้นะคะ ในเรื่องการเงินก็จะ หนุนนำคุณพลังจักรวาลจะช่วยคุณเองนะคะ ในเรื่องของการเงินนะจ๊ะ หากมีปัญหาอยู่ขอให้คุณตั้งใจทุ่มเทกับการงานของคุณนะคะ แล้วพลังหรือโชคลาภก็จะมาหาคุณแน่นอน เพราะมี Wheel of Fortune ขึ้นได้จากพลังกำลังของคุณนั่นเองนะคะ พยายามคิดบวกเข้าไว้นะคะ พยายาม เพิ่มพลังให้กับตัวเองนะ เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างมาขัดคุณก็คือสองดาบ สภาพภายนอกภาย สภาพแวดล้อมอาจจะทำให้คุณไม่มั่นใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เท่าไหร่ หรือยังไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ดังนั้นคุณต้องมีไฟในการที่จะมุ่งมั่นค่ะ ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณ หรือว่าช่วงนี้คุณยังไตร่ตรองพิจารณาในการคบหาใครนะคะ หรือสิ่งหรือคนที่เข้ามาหาคุณนั้น คุณยังไม่ ประทับใจเท่าไหร่ ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็คุณก็หวังว่าคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจในเร็วๆนี้นะคะ เพราะมี The Star แล้วก็ Justice การพิจารณาไตร่ตรอง แต่สภาพโดยรวมหรือว่าองค์ประกอบหรือว่าปัจจุบันนี้คุณอาจจะได้ มาไม่ค่อยเต็มที่ได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่ ดังนั้นคุณต้องใช้เวลานะคะ รอไปก่อนเวลากำลังหมุนอยู่นะคะสำหรับคนโสด สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คุณก็อาจจะต้องความรักอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้เราต้องหันหลังหรือประมาณว่ามีงอนหรือบางท่านอาจจะอยู่ที่ห่างไกลกันนะคะ แต่ขอให้คุณเติมเติมความรักให้กันอยู่เสมอนะคะ แล้วความรักของคุณก็จะสว่างไสวเนาะนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ รักกันอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะอยู่ห่างไกลหรือว่ามีงอนกันบ้าง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ มันเป็นแค่เป็นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเรื่องของความรักนะคะ ก็ต้องมีการ มีงอนโกรธเป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องของทางอื่นนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับการอยู่ด้วยกัน การปรับจูนเข้าหากันเท่านั้นเองนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักของคนมีคู่ เรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังนะคะ เรื่องสุขภาพในเรื่องของร่างกาย อุณหภูมิปรับอุณหภูมิประมาณนี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วอาจจะเป็นไข้เป็นหวัดหรือว่าอากาศร้อนเกินไปประมาณนี้ค่ะ ปรับสมดุลเนาะ ส่วนเรื่องการงานนะคะ การงานของคุณ ไม่ว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณทุ่มเททุกอย่าง การงานของคุณได้จากการทุ่มเทของคุณความตั้งใจของคุณนั่นเองนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรคุณชนะอยู่แล้ว ปัญหาอุปสรรคคู่แข่งคู่ค้านะคะ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ มันอยู่ที่ความขยันของคุณ แต่เรื่องของการเงินเท่านั้นเองคุณกำลังมองนะคะ มองหารายได้เพิ่ม หรือว่าคุณกำลังขยายงานออกไป แต่บางครั้งคุณยังไม่แน่ใจไม่แน่ชัด ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนอะไร ถ้าหากว่าความรู้หรือว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องการข้อมูลก่อนนะคะ ให้ชัดเจนก่อน อย่าเพิ่งในวีคนี้นะคะ เรามาดูค่ะว่าสามใบไพ่ต้องการบอกอะไรคะมีห้าไม้เท้าเข้ามาค่ะ หกไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ หกลบสี่เป็นสองไม้เท้านะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ อ่า แน่นอนบางครั้งก็อาจจะมีปัญหา เพราะว่าปัญหาในเพื่อนร่วมงาน ปัญหาเกี่ยวกับอุปสรรคในเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาความคิดนะคะ สำหรับบางท่านที่เจอนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับการงานนะคะ แต่ทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ มีทั้งเจ็ดไม้เท้า มีทั้งห้าไม้เท้านะคะ ต้องเป็นสองไม้เท้า การเจรจาต่อรอง การคุยนะคะ พูดจาการเจรจาซึ่งกันและกันนะคะ ก็สามารถที่จะสื่อสารกันไปในทางที่ดี ก็งานก็ออกมาดีนะ เพราะว่าสองไม้เท้าคือการวางแผน การเจรจานะคะ ความคิดเห็นบางครั้งความคิดเห็นอาจจะไม่ลงกันเท่าไหร่นะ แต่ก็สามารถปรับจูนกันได้ เพราะมีหกดาบก็คือทุกอย่างเมื่อไป เมื่อไปบางทีมันก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะคะ สำหรับการทำงานเนาะ ก็การทำงานในเรื่องของการทำงานแล้วก็ความรักนะคะ แต่ว่าการนิ่งหรือว่า อ่า ต่างคนต่าง รอให้ต่างคนต่างใจเย็น ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะสี่ไม้เท้ารออยู่ สี่ไม้เท้าคือผลสำเร็จ ความรัก ครอบครัว และก็ความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ทุกอย่าง มันจะเกิดขึ้นแน่นอน บางครั้งเราเมื่อ เมื่อ เมื่อภาวะตรงนั้นหรือสถานการณ์ช่วงนั้นยังอึดอัด เราก็ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็มาปรับจูนคุยกัน ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ เหมือนในวีคนี้คุณต้องใช้พลังของคุณนะคะ พลังที่ใช้แรงบันดาลใจของคุณ พลังที่ตั้งใจ ตั้งใจของคุณมุ่งมั่นทำงาน แล้วก็อยู่ในความนิ่งนะคะ ขอให้คุณมีพลังอยู่ในใจ มีเดอะสตาร์อยู่ในใจ คุณจะแก้ไขปัญหาได้นะคะ อืม ราศีเมษคะ ช่วงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาที่ปัญหาอุปสรรคจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ไม่เข้าใจกัน หรือเรื่องเงินที่เราต้องจำเป็นต้องใช้หรือหานะคะ หรือจำเป็นต้องใช้นะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะ สามารถเราสามารถที่จะควบคุมได้นะคะในวีคนี้ ส่วนในเรื่องของความรักบางท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็เติมเต็มความรักให้ซึ่งกันและกันเนาะ นะคะ คนโสดก็ต้องดูไปก่อนนะจ๊ะ พิจารณาไตร่ตรองเนาะในวีคนี้นะคะ ทุกอย่างจะหมุนไป นะคะ เป็นไปในทางที่ดีขึ้น มันเป็นช่วงที่เราต้องขยันฟันฝ่าไม่ท้อนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะ แสดงความชัดเจนความสำเร็จให้กับเราเองนะจ๊ะ เพราะว่ามีไพ่วิว Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ วงล้อแห่งโชคชะตาพร้อมกับ The Star ขอให้ในใจของคุณมี เอ่อ ขอ ขออภัยค่ะ The Sun The Star แล้วก็ Wheel of Fortune วันเวลาจะหมุนไปพร้อมกับกำลังใจที่คุณมี และคุณจะพบกับ The Sun ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ และไตร่ตรองพิจารณาให้ถูกต้อง และสิ่งที่คุณ คิดหวังสร้างไว้ก็จะบันดาลให้กับคุณในอนาคตนี้นะจ๊ะ ขอให้ราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ประสบพบสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึงนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจช่วยค่ะ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะจ๊ะ เดี๋ยววีคหน้าเรามาดูกันค่ะว่าความรักการงานการเงินของ ราศีเมษ ลัคนาเมษเป็นอย่างไรนะคะ วีคนี้แม่แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ